ถุงทองได้หนูเหรอคะ วันนี้ถุงทองได้หนูเหรอ ไม่ได้ไอ้จกแล้วเหรอลูก วันนี้ถุงทองได้หนูใช่ป่ะ โอ้โห ปกติจะได้ไอ้ไอ้ไอ้จก เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมากลูกถุงทอง ได้มาจากไหนล่ะลูก หืม ถุงทองได้หนูมาจากไหนคะ ฮะ กัดซะตายเลย แม่ช่วยอะไรหนูไม่ได้เลย <laughs> เก่งเก่งเก่ง เออจิ้งจกไม่เอาแล้ว เอาหนูแล้วเหรอลูกหืม อือหือ ไปเอามาจากไหนอะ หืม ไปเอามาจากไหนจ๊ะ อืม ต้องชมเขาหน่อย ต้องชมเขาหน่อย <laughs> เค้ก เค้กหนูจะได้อะไรมั่งเนี่ยวันเนี้ย หืม เค้ก ไอ้เค้กก็ไม่ถูกกันหรอกกับไอ้จิ้งจกอะ จิ้งจกมั่ง ไอ้อึ่งมั่ง อ่ะ อ่ะ ถุงทองหนูเก่งนะ หนูเก่งจ้า